จุดเลย จุดเลยนี่แน่ โอ๊ยไม่ไหวแล้วฉีดยาแป๊บ โอ๊ยหันใกล้ไม่อยู่เลยพี่โอ้ฉีดยาแป๊บ หยุด
สวัสดีค่ะ วันนี้ก็จะอยู่ในเกม identityv นะคะ ซึ่งเรารับบทเป็นจิตรกร ซึ่งตัว hunter ก็คือนอร์ตัน แคมเบล หรือว่าทองคนโง่นะคะ สวัสดีตาบอดขอปั่นด้วยสิ
ไม่ต้องมาใกล้ฉันนะไปไกลๆ
แค่ขอปั่นด้วยแค่เนี้ยถึงกับต้องโมโหเลยเหรอ กระทุ้งพื้นเดี๋ยว hunter ก็มาเจอหรอก
ก็ฉันไม่อยากอยู่ใกล้แจนี่ ไหนๆก็แพ้เลยนะ
ชิ ไปก็ได้ ฉันไม่สนใจแกหรอก ไปหาปั่นเครื่องอื่นดีกว่า อ้าว นี่มีคนนี่ ไปเครื่องใหม่ดีกว่า เจอแล้ว เอ๊ะ นั้นฮันไล่ใครอยู่น่ะ ฉันต้องไปดูไหมหรือฉันต้องช่วย
ช่วยเลยค่ะช่วยเลยค่ะอีทองคนโง่มาไล่ฉันช่วยเลยค่ะฮะ
แกจะไปไหนน้องบอสไม่ใช่ที่จะดีๆมาอาจมาอัพไมซิชันรู้
แต่ฉันจะโง่อยู่ให้พี่หันตีฉันทำไมล่ะคะพี่
น้องบอส
ตายแล้วใครก็ได้ช่วยฉันด้วยค่ะ
แล้วมันหายไปไหนกันวะ น้องบอสเนี่ย เร็วยังเขานูสิง ไปเร็วเกิน ไปอยู่ไหนจ้าเมนูน้อยตาบอด
ว้ายฉันได้ค้ามาแล้วนี่พับไม้ใจเลยช่ำช่ำ
วิ่งดันดูสิ่งตาบอดตัวนี้มันไล่ นี่ต้องเจอแล้วนี่แน่
จะมาหาฉันเหรอพับไม้เซโลนี่แน่
แกนี่จะเป็นระดับว่าจะมีบลิงนี่แน่โดนไปเลย
วายนางบอดมันล้มแล้ว เอาไงดีวะเนี่ย ต้องไปช่วยไหม หรือยังไง เอาไงดี อ้าว นั่นใครวิ่งมาพอดี นักเต้นนี่หว่ามาช่วยปั่นแทนฉันหน่อยเดี๋ยวฉันไปช่วยนางบอดก่อน
ฉันมาช่วยแล้วฉันมาช่วยเธอแล้วจิตรกร
รอฉันก่อนนะน้องบอด อย่าเพิ่งเป็นอะไรไปนะ ฉันกำลังวิ่งไป รอก่อน
เร็วนักจะไม่น้องโนซิงต้องเจอนี่นั่งเก้าอี้ไปเลย เป็นไงวิ่งเร็วดีนะ
โอ้ยโดนจับมากแล้วช่วยด้วยค่ะ
ใจเย็นๆนะบอด เดี๋ยวฉันกำลังจะไปช่วย เอ๊ะ หันเฝ้านี่ ว้ายพี่หัน โอ๊ยติดติดติด เอาไงดี วนไปวนมา วนไปวนมา พี่จะไปทางไหน เอาไงเอากันวะ ต้องไปแล้ว ต้องไปแล้วเนี่ย หันก็เฝ้าไม่หยุดเลย มาทางนี้ก่อน อ่ะ พับไม้ใส่ก่อน เอาละบอด เดี๋ยวฉันเข้าไปช่วยเธอนะ เธอใจเย็นๆนะ เธออย่าพึ่งนะ หวายตีไม่โดน หวาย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 ตีไม่โดน เอาละบอด เตรียมลุกนะ 3 2 1 โอ้ย บอกให้หลังแทบหัก รอดไปให้ได้นะบอด ฉันวาดรูปก่อน จะวิ่งไปทางไหนดีวะ ฉันจะหนีไปตรงไหนใจฉันก็เต้นไม่หยุดเลย ตายแล้ว หันตามฉันปะเนี่ย อ้าวนางบอดล้ม เอาไงดีวะ เฮ้ยนั่นใครมาน่ะ
ถ้างั้นแค่ล้มว่ะอ้าวจิตรกรมานี่ฉันจะรักษาให้เธอเอง
คุณหมอ
อยู่ที่นี่นะเดี๋ยวฉันทำแผลให้
ขอบคุณคุณหมอมากเลยนะคะ บุญคุณครั้งนี้ฉันจะไม่มีวันลืมค่ะ ฉันจะช่วยคุณหมอนะคะ
โอเคเสร็จแล้วไปได้แล้วอย่าล้มอีกล่ะ
ตราบใดที่คุณหมอนั่งเก้าอี้ฉันจะวิ่งไปช่วยค่ะ แต่ตอนนี้ขอหนีฮันไปปั่นเครื่องก่อนนะคะ เครื่องไหนที่ยังไม่ปั่นอยู่ตรงไหนเอ่ย ฉันกำลังจะวิ่งไป เอ๋ ตรงนี้คุณหมอกำลังปั่น คุณหมอคะระวังฮันค่ะ ฮันวิ่งมาแล้ว คุณหมอคะหนีไปค่ะ คุณหมอ หนีไป เหลือแค่2เครื่องสุดท้ายแล้ว เอ๊ะ นี่ใครปั่นอยู่น่ะ ฉันขอปั่นด้วยได้ไหม ขอปั่นด้วยนะ
เหลือแค่2เครื่องแล้วต้องรีบแบบอ้าว ผู้ล่าอยู่ใกล้ๆฉันช่วยด้วย ใครก็ได้ช่วยฉันด้วย
หมอไปไหนวะเฮ้ยเดินไม่ดูตามมาแต่อย่าตกเลย
ฮ่าจนหน้านางฮันโง่เดินไม่ดูตกเลยมาจับฉันให้ได้สิไอ้ฮันว้ายฮันมาแล้ว ฉันต้องหนีแล้ว หนีไป ทุกคนหนีไป หวังว่าคงไม่ตามมาแล้วนะอ้าว
นางหมอมันเขาคิดว่าฉันไม่รู้ที่ดอมันอยู่ตรงนั้น
เอ๊ะพอ ฮันไม่เห็นหรอมั้ง
<laughs>
แล้วจะตามติดฉันทำไมขนาดนั้นคะพี่ฮันไปไล่คนอื่นบ้างก็ได้ค่ะฉันเหนื่อยแล้วอย่าตามฉันมาเลยนะคะฉันเหนื่อยแล้ว
นางหมอนี่ก่อนเป็นหนูสิงตัวที่สองวิ่งเลยไปกับผมก็
ปั่นจะเสร็จแล้วเหลืออีกเครื่องหนึ่งแล้วไปนักเต้นไปเอาเครื่องนู้นกันเรา จะได้ออกประตูสักทีเหนื่อยแล้วแหละวันเนี้ย สงสารคุณหมอเดินจุกอยู่คนเดียวนู่น
จิตรกรฉันมาช่วยแล้วฉันเล่งกล่อมให้ ไอเร็วนะ
โอ้ยช่วยด้วยค่ะช่วยด้วยพี่ฮันใกล้ฉันไม่หยุดเลย ฉันจะวิ่งไปทางไหนดีฉันจะจุกไปทางไหนดีพวกเธอรีบปั่นกันนะ
นักหมอนี่มันเร็วมากเลยฉันตามไม่ทันเอาไงดีวะ
โอ้ยเหนื่อยขอฉีดยาแป๊บอ้าวมาอีกแล้วโอ้ยตายแล้วจะจุ้ยไปทางไหนดี ขอร้องค่ะช่วยด้วยค่ะช่วยฉันด้วยโอ้ย
ปั่นจะเสร็จแล้วปั่นจะเสร็จแล้วรอก่อนนะคุณหมอ โอเคเธอปั่นไปนะนักเต้นเดี๋ยวฉันจะวิ่งไปตรงประตูทางออกรอกดรหัส โอเคถึงแล้ว นักเต้นเธอกดเลย เธอกดเครื่องเลย
โอ้ยวิ่งมาจะ 2 นาทีแล้วเหนื่อยมากเลย เมื่อไหร่จะเพื่อนจะกดรหัสสักที ฉันจุกไม่ไหวแล้วนะฉันทั้งพับไม้ฉันทั้งวิ่งวน คุณฮันก็ใจร้ายฉีดยาปั๊มโอ้ยมาอีกแล้วมาอีกแล้วมาอีกแล้วเมื่อไหร่จะกดเมื่อไหร่จะกดล่ะกดสักทีสิจุกไม่ไหวแล้วนะ กดเดี๋ยวนี้ กดสิ กดสิน้ำนักเต้นอ๋อ ช่วยฉันด้วยช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วย
อะไรอ่ะทำไมเพื่อนไม่จุดเครื่องสักทีฉันรอนานแล้วนะจุดสักทีสินักเต้นจุดเลย
ได้โปรดจุดเครื่องสักทีเถอะจุดเดี๋ยวนี้ฉันจะจุ้งไม่ไหวแล้ว โอ๊ยช่วยฉันด้วยค่ะช่วยฉันด้วย จุดเถอะ จุดเลยจุดเลยนี่แน่ โอ๊ยไม่ไหวแล้วฉีดยาแป๊บ โอ๊ยหันใกล้ไม่อยู่เลยพี่โอ้ฉีดยาแป๊บ หยุดนะ หยุดเดี๋ยวนี้ จุดเดี๋ยวนี้ โอ๊ยไม่ไหวแล้วเธอ ฉันจะวิ่งไม่ไหวแล้วอย่าทำฉันอย่าทำฉัน ล้มลาวและฉันก็ไม่ได้เอาไทยมานางนักเต้นบ้าไม่จุดสักที
กว่าจะจุดได้นะ แหมรอตั้งนานนางนักเต้น มาสักทีหล่อน เห็นไหม เธอทำคุณหมอได้นั่งเก้าอี้ แต่ฉันจะไปช่วยคุณหมอก่อน รอแป๊บนะคุณหมอ บุญคุณที่คุณหมอเคยช่วยฉันไว้ ฉันกำลังจะวิ่งไปทดแทนคุณหมอแล้ว คุณหมอรอฉันแป๊บนะคะ คุณหมอคะอย่าเพิ่งบินนะคะ คุณหมอ แต่ฉันวาดรูปไปด้วยนะคะ เพื่อจะได้ช่วยคุณหมอ คุณหมอคะ คุณหมอต้องรอดนะคะ ฉันวางรูปไว้แล้วตรงทางเข้าหนึ่งรูป และฉันก็จะมาช่วยคุณหมออีกหนึ่งรูป ฉันมาถึงแล้วค่ะหมอ ไอ้หันก็ไล่ไม่หยุดเลยนี่วางรูปไปก่อน
เอ๊ะยังกลับมาอีกเหรอ เอ๊ะอะไรนะ
โอเค คุณหมอเตรียมลุกเตรียมวิ่งนะคะ วิ่งไปเลยค่ะคุณหมอ วิ่งค่ะ โอ๊ยโอ๊ยติดอ๋อทัน
มากลับมาช่วยเพื่อนนะไม่ยอมหนีไปดีๆใช่ไหมก็ต้องตายกันให้หมดนี่แหละ ฉันจะเอาแกก็เลยไอ้จิตรกร มาอาจกลับมาช่วยชุ นี่ เดี๋ยวฉันแน่ วิ่งไปสิวิ่งไปสิ ฉันจะตีแก
ช่วยด้วย ช่วยฉันด้วยอึ๊บหวายฟาดไม่โดนฉันโดดหลบทัน ไปค่ะ คุณหมอวิ่งค่ะ คุณหมอวิ่ง วิ่งคุณหมอ
แบบนี้ต้องเจอคุยกันนี่
อ้าวคุณหมอมาโผล่ตรงนี้ไป คุณหมอรีบไป ฉันวางรูปไปแล้ว รีบไปเลย
จะหนีไปไหนจ่ายเด็กน้อยกับไอ้คนตัวเอง นรู้อะไรอะเอาสวยดีนี่หว่า
ไปรีบๆไปนะเต้นคุณหมอรีบๆไปจ้ารีบๆไปจ้า
น้ำหมอเลยนี่ไปเลยเพื่อจะล้มและจิตรกรวิ่งไปมาก่อนแป๊บ
ฉันไม่ก่อนนะ
หนีไปหมดจนได้
ก็จบไปแล้วนะคะกับแมตช์นี้ในเกม identityv นะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กดไลค์และกดแชร์ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิป ใหม่ๆด้วยจ้า